ต้านไม่ไหวแล้วจริงๆสำหรับหนังไทยเรื่องสัปเหร่อที่เข้าฉายได้เพียงแค่สิบกว่าวันแต่สร้างปรากฏการณ์กวาดรายได้ทะลุสามร้อยกว่าล้านไปเรียบร้อยแล้วด้วยความปังสุดๆของหนังเรื่องนี้ทำให้ชื่อของต้องเต ธิติ ศรีนวลผู้กำกับสุดแนวถูกพูดถึงไปทั่วโซเชียลและนี่คือคลิปที่จะทำให้ได้รู้จักมิติตัวตนของเขามากขึ้นความสำเร็จระดับทะลุสามร้อยล้านจากผลงานเรื่องล่าสุดต้องเตบอกได้แค่ว่าเกินคาดมากเพราะหนังเดินทางมาไกลกว่าที่ฝันไว้เยอะมากๆคือก่อนหนังจะเข้าโรงภาพยนตร์เขายังคิดขำๆกับตัวเองอยู่เลยว่าถ้าหนังเจ๊งจะรับผิดชอบด้วยการหายืมเงินมาใช้หนี้ในส่วนที่ตัวเองทำเช้งยังไงดีแต่สุดท้ายหนังแนวสยองขวัญเรื่องนี้กลับบูมจากการเล่าเรื่องความตายและอาชีพสัปเหร่อที่มีทั้งความเศร้าความน่ากลัวแต่ก็ยังมีความฮาแทรกอยู่ส่วนเหตุผลของความสำเร็จในสายตาผู้ชมก็มีทั้งเสียงที่บอกว่าหนังดีมากครบทุกอารมณ์ถ่ายทอดเสน่ห์ความเป็นอีสานออกมาให้ได้เห็นไหนจะวิถีชีวิตพิธีกรรมความเชื่อซึ่งเป็นเอกลักษณ์งานของเขามาตั้งแต่ทำเรื่องไทบ้านเดอะซีรีส์แล้วก่อนหน้านี้ต้องเตเคยเป็นผู้กำกับร่วมในหนังเรื่องไทบ้านเดอะซีรีส์หนังที่มีดีกรีเคยเข้าชิงรางวัลสุพรรณหงษ์ด้วยแต่ตอนนี้หนุ่มมาดเซอร์วัย ยี่สิบเจ็ด ปีคนนี้นั่งแท่นเป็นผู้กำกับเองแล้วแถมยังควบรวมตำแหน่งเขียนบทตัดต่อทำเสียงประกอบเองและรับบทเป็นนักแสดงเป็นระยะระยะอีกด้วยจุดเริ่มต้นบนเส้นทางนี้มาจากหัวใจรักการทำหนังเลยเริ่มทำสตูดิโอฟอร์มเล็กของนักศึกษากับเพื่อนๆและฉายในแค่ภาคอีสานจนกลายเป็นกระแสปากต่อปากหนังฟอร์มเล็กเริ่มตีตลาดใหญ่ทั่วประเทศได้เรียกได้ว่าเป็นอีกคนสำคัญของวงการที่ทำให้หนังอีสาน mass กว่าเดิมเยอะเลยและถึงภายนอกเขาจะดูหลุดโลกแต่งตัวเซอร์ๆผ้าขาดขาดไว้หนวดเครารุงรังแถมโดนแซวเรื่องไม่อาบน้ำอยู่บ่อยๆแต่ความสามารถของต้องเตนั้นเต็มเปี่ยมถือเป็นคนที่มีพรสวรรค์มากๆคือเป็นได้ทุกอย่างตั้งแต่เน็ตไอดอลนักแสดงคนเขียนบทผู้กำกับหนังกำกับ เอ็ม วี ครบวงจรทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังอีกมุมหนึ่งต้องเตขึ้นชื่อว่าเป็นผู้กำกับหลายพันล้านวิวถูกนักร้องและค่ายเพลงลูกทุ่งเรียกใช้บริการเยอะมากๆในการทำ เอ็ม วี มีทั้งเพลงก่อเสาเถียงสามร้อยเก้าสิบห้าล้านวิว
น้ำตาตกลงโจกจากโบกมันจังสิพอพอสิขาด
ขอบใจเด้อสามร้อยห้าสิบห้าล้านวิว
ขอบใจเด้อที่มาเฮ็ดให้เพ้อคิดว่าเฮาเป็นคน
อีล่าเอ๋ยสามร้อยสามสิบสามล้านวิว
อยากบอกหากว่าคอยหักเจ้าคงบ่มีโอกาส
ไม่ใช่แค่วงการลูกทุ่งที่เขาเขย่ายอดวิวไว้ให้แม้แต่เพลงป๊อปศิลปินค่ายดังทั้งเพลงขวัญเอ้ยขวัญมาของปามี่เพลงอภิสิทธิ์ชนของค็อกเทลและยังมีเพลงเสื้อกั๊กและเพลงไอสองของไททศมิตรด้วย list ยาวมากไล่ไม่หมดไม่น่าเชื่อว่าจากคนที่เคยคิดว่าอยากทำ เอ็ม วี เล่นๆสักเพลงเป็นงานอดิเรกจนวันนี้หันกลับมามองอีกทีกลายเป็นยอดฝีมือคนทำ เอ็ม วี แห่งยุคไปแล้วต้องเตเคยบอกว่าเขาไม่เก่งเรื่องงาน production เลยต้องเรียนรู้ใหม่ทั้งหมดเพราะเขาไม่ได้เรียนสายนี้มาโดยตรงมันเลยทำให้ค่อนข้างยากและก้าวเดินช้ากว่าคนอื่นสไตล์การแต่งตัวก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจในอีกมุมของเขา ที่เห็นชอบใส่เสื้อผ้าขาดขาดเก่าๆเพราะเขารู้สึกว่ามันเป็นเสื้อผ้าใส่สบายและได้เป็นตัวเองมากที่สุดที่น่าสนใจกว่านั้นคือต้องเตเคยไม่อาบน้ำนานถึงสามเดือนเพราะรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้สกปรกอะไรหนำซ้ำถ้าอาบน้ำสะอาดมากๆจะชอบนอนไม่หลับไปอีกแต่เชื่อไหมว่าช่วงวัยมหาวิทยาลัยต้องเตคือหนุ่มลุคสะอาดสะอ้านคนหนึ่งเลยแต่ด้วยความคิดที่ว่าไม่อยากให้ใครมองกันเพียงแค่ภายนอกเขาเลยยืนยันว่าจะไม่ขอกลับไปหล่อเนี้ยบแบบเดิมขอเป็นแบบนี้ดีกว่าช่วงแรกๆก็ไม่มีใครเข้าใจเขาโดยเฉพาะพ่อแม่ด้วยความที่ครอบครัวมีอาชีพที่มั่นคงกันหมดแต่พอเขาหาเงินได้เองผลการเรียนก็ไม่เคยต่ำกว่าสามพ่อกับแม่ของเขาเลยปล่อยให้เขาเลือกเส้นทางชีวิตด้วยตัวเองแต่กว่าจะเรียนจบได้เจ้าตัวก็ใช้เวลากว่าแปดปีด้วยกันถามว่าทำไมนานขนาดนั้นหนึ่งในเหตุผลที่เขาบอกไว้คือเวลาเขาชอบวิชาไหนเขาจะลงเรียนซ้ำๆจนทำให้จบช้ากว่าเพื่อนๆไปเยอะถือได้ว่าเป็นคนที่อัดแน่นไปด้วยประสบการณ์ที่หลายคนอาจไม่เคยทำในชีวิตโดยเฉพาะการเคยลองใช้ชีวิตแบบขอทานนอนกับคนเร่ร่อนประมาณ สิบถึงยี่สิบ วันต้องเตเคยลองไปอยู่กินแบบนั้นโดยไม่ใช้เงินเพื่อให้รู้ว่าชีวิตคนเหล่านั้นเป็นยังไงจนทำให้เขาได้รับรู้อีกความรู้สึกที่ว่ามันก็มีความสุขดีไปอีกแบบแม้แต่เคยลองใช้ชีวิตแบบคนเก็บขยะอยู่ห้าวันก็เคยทำมาแล้วซึ่งมันก็ทำให้เขาได้เจอเพื่อนใหม่คนหนึ่งซี้กันจนได้ลุยเก็บขยะด้วยกันทุกสถานที่จนถึงวันสุดท้ายของการเก็บขยะเขาให้เพื่อนใหม่เลือกว่าระหว่างเงินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทกับต้นไม้หนึ่งต้นจะเลือกของขวัญชิ้นไหนก่อนจากลาเพื่อนของเขาคนนั้นหันมายิ้มแล้วบอกกับเขาว่าขอเลือกต้นไม้เพราะเวลาคิดถึงยังมีต้นไม้เป็นเพื่อนแต่ถ้าเลือกเงินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเดี๋ยวก็ใช้หมดแล้วจนเป็นที่มาของการตั้งชื่อนามแฝงของตัวเองว่าขยะหน้าต้นไม้ในอีกมุมหนุ่มอารมณ์ดีขี้เล่นจากร้อยเอ็ดคนนี้เคยเป็นเดือนคณะและเคยประกวดเดือนมหาลัยมาก่อนด้วยนะตอนนั้นต้องเตเรียนเอกศิลปะการละครภาควิชาศิลปะการแสดงคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามย้อนกลับไปสมัยนั้นก็ถือว่าเขาเป็นหนุ่มฮอตพอสมควรจนทุกวันนี้สปอตไลท์กลับมาส่องที่เขาในฐานะคนเบื้องหลังที่ผู้คนกำลังสนใจภาพสมัยผมสั้นบาดใจก็ถูกหยิบขึ้นมาแซวไม่หวาดไม่ไหวหนึ่งในนั้นคือคำแซวที่บอกว่าจริงๆต้องเตก็ดูมีโครงเขาหน้าคล้ายๆณเดชน์อยู่เหมือนกัน